อ่ะต่อไปเลยนะคะมาเข้าสู่การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะนักเรียน การคูณจำนวนนับกับเศษส่วน เป็นยังไงนะคะ ตัวอย่างเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูสัก2ตัวอย่างก่อนนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ทำแบบฝึกหัดนะคะก็อธิบายไปด้วยนั่นแหละโอเคนะ ในเนี้ยมันเวลากูเอาสไลด์มันจะดีเลย์มันค่อนข้างช้าหน่อยนะคะแต่ว่าก็ได้แหละโอเคนะคะลงทุนไปซื้อ iPad เลยนะนักเรียนเพื่อว่าจะมาสอนนักเรียนให้แบบว่ามีอรรถรสมากขึ้นนะนักเรียนตั้งใจเรียนมากขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าให้การที่ครูอาลงทุนไปในศูนย์เปล่านะนักเรียนนะคะตั้งใจเรียนนะคะ อ่ะ ตัวอย่างนี้นะคะเป็นการหาผลคูณนะคะ โทษตัวอย่างนี้ลูกโทษนะคะตัวอย่างนี้นะเป็นการหาผลคูณระหว่างจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะตัวอย่างที่1นะสังเกตดูนะในจำนวนนับในเศษส่วนนะกว่าจะบอกนี่คือจำนวนนับ ตัวนี้คือเศษส่วนนะคะนี่เป็นการคูณระหว่างจำนวนนับกับเศษส่วนตัวอย่างนี้สามารถดูได้ในหน้าที่26ในหนังสือเรียนนะคะที่คุณครูประจำชั้นได้แจกไปนะคะนักเรียนสามารถดูได้ตัวเอียงหน่อยหนึ่งอ่ะนักเรียนสามารถดูได้เลยนะคะเอาวิธีทำยังไงอ่ะมาอธิบายเลยการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะวิธีการ สามารถ นำตัว เศษ ตรงไหนตัวเศษหนูต้องแยกให้ออกก่อนนะคะสามารถนำตัวเศษนี่ตัวนี้ มาคูณกับจำนวนนับได้เลย ส่วนตัวส่วนทำยังไงกับมันตัวส่วนใส่ไว้คงเดิมมันอยู่ข้างล่างหนูก็ใส่ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวจะแสดงให้ดูที่รัก เช่น5คูณในโจทย์ข้อนี้นะคะ5คูณ7เศษ7ส่วน12 5คูณเศษ7ส่วน12เดี๋ยวครูอาทำ ตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็ตั้งเลยเหมือนที่ครูอาบอกเอาจำนวนนับคูณกับตัว เศษเลยก็ได้ว่า5คูณ7นักเรียน ตัวส่วนเป็นยังไงเอ่ยตัวส่วนเป็นยังไงคะ ตัวส่วนก็ยังเป็นยังไงคง เดิม เอาจริงๆนะเดี๋ยวเวลาลากอ่ะ หนูลาก เครื่องหมายคั่นเศษส่วนด้วยไม้บรรทัดนะลูกนะลากด้วยปากกาสีน้ำเงินเหมือนกันเลยนะคะกับตัวเขียนไม่ต้องไปลากด้วยปากกาสีแดงอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าเครื่องหมายคั่นเศษส่วนมันก็เป็น เครื่องหมายเป็นพยัญชนะเป็นอะไรแบบนี้สัญลักษณ์ลูกมันไม่ใช่เป็นขีดมันขีดเส้นใต้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถ ขีดด้วยปากกาน้ำเงินได้เลยนะไม่ต้องไปแยกสีนะลูกนะ อ่ะต่อไป ตัวส่วนเหมือนครูอาบอกใส่เหมือนเดิมคือ12นี่มาจากตรงนี้อ่ะใส่ไปเลย อ่ะจากนั้นเราก็เอาอะไรลูกเอา5คูณกับ7 5คูณกับ7ได้เท่าไหร่5คูณกับ7ได้35 35ส่วน12ทีนี้นักเรียนสังเกตดูนะ แบบนี้มันเป็นเศษส่วนอะไรที่รัก แบบนี้เป็นเศษส่วนอะไรคะ เศษส่วน เกินเศษส่วนเกินมาทำเป็นจำนวนคละทำยังไงแล้ว ตั้งอะไรคะ ตั้งตัวเศษใช่ไหม อ๋อโทษตั้งตัวเศษ ตั้งตัวเศษหารด้วยตัวส่วนตั้ง35หารด้วย12ใช่ไหมยังจำได้ไหม คือไอเนี้ยมันคือคำตอบตัวเนี้ยลูกมันคือคำตอบที่ยังไม่สมบูรณ์นะคะยังไม่ได้เป็นคำตอบในรูปอย่างง่ายนะคะเรียกว่าอย่างนั้นคือยังไม่สมบูรณ์เราต้องทำคำตอบให้มันสิ้นสุดสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นเศษส่วนเกินเหมือนที่เราเคยเรียนมาเศษส่วนเกินสามารถทำเป็นจำนวนคละได้โดยการเอาตัวเศษตั้งหารด้วยตัวส่วนนะคะอ่ะตัวเศษตั้งหารด้วยตัวส่วน12อะไรเอ่ยได้35ก็ท่องไป พยายามท่องนะลูกนะเหมือนที่ครูอาบอกพยายามท่องด้วยสมองของตัวเองด้วยความคิดของตัวเองรื้อฟื้นมันออกมานะคะถ้าสมมุติว่าอ่ะไม่แม่นจริงๆหนูก็ต้องหัดไม่ใช่แบบว่าแก้ไขปัญหาด้วยไปนั่งดูตารางสูตรคูณอยู่ตลอดเวลาอยู่ทุกวันอยู่แบบตลอดสม่ำเสมอนะนักเรียนเพราะว่ามันจะเป็นการฝึกนิสัยที่แบบว่าทำให้นักเรียนจะจำสูตรคูณไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเหมือนที่ครูอาบอกฝากผู้ปกครองด้วยนะคะถ้าผู้ปกครองได้ฟังคลิปนี้เนาะฝากผู้ปกครองให้นักเรียนว่างๆเนี่ยให้ ลูกของท่านช่วยท่องสูตรคูณ เหมือนที่ครูอาเคยสอนถ้านักเรียนจำได้เนาะจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนอะไรแบบเนี้ยนะคะเพื่อเป็นการหัด จำสูตรคูณเขาเรียกว่าจำสูตรคูณได้อ่ะมาเริ่มมาต่อนะคะออกนอกเรื่องอ่ะ12อะไรได้35ใกล้เคียงที่น้อยกว่าถูกไหมที่เคยสอน12อะไรคะ12 2ใช่ไหมใช่ไหม12 2 24ลบกันเหลือเท่าไหร่ ลบกันเหลือ5ลบ4เหลือ1 3ลบ2เหลือ1ลบกันเหลือ11ทีนี้เขียนเป็นจำนวนคละได้ว่ายังไงเอ่ยที่รัก เขียนเป็นจำนวนคละได้ว่ายังไง ก็ได้ว่าอะไรคะ2เอาตัวที่เป็นผลหารตรงนี้นะเอาตัวที่เป็นผลหารตรงนี้นะ ตรงนี้นะมาใส่เป็นจำนวนเต็มด้านหน้าก็ได้ว่าเท่ากับเท่าไหร่คะ2เศษอะไร เศษก็คือตัวนี้ถูกไหม2เศษ11ส่วนก็คือ12เหมือนเดิมใช่ไหมที่เคยสอนนะคะก็ได้แล้วคำตอบของเราก็ได้ว่า2 เศษ 11 ส่วน 12 ลายมือครูอาจจะไม่สวยนะลูกแต่ก็พยายาม ดูหน่อยนึงนะเพราะอันนี้พยายามที่สุดแล้วพยายามที่สุดแล้วนะคะอ่ะ ทีนี้ มาข้อต่อไป ข้อนี้ก็ยังคงอยู่ในหน้าที่26นะนักเรียนข้อนี้เป็นการเมื่อกี้เป็นการคูณจำนวนนับเห็นไหมจำนวนนับขึ้นก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยเศษส่วนจำนวนนับขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วยเศษส่วนแต่ข้อต่อไปเนี่ยจะเป็นการ คูณของอะไร ของเศษส่วนโอ้ยโทษ ของเศษส่วน นะคะของเศษส่วน กับจำนวน นับนะคะก็คือ4ส่วน9 4ส่วน9คูณด้วย45นะคะอ่ะเหมือนที่ครูอาบอกเอาตัวเศษตั้งคูณกับจำนวนนับได้เลยนั่นก็คืออะไรคะลูก4คูณกับ45ถูกไหม4คูณกับ45ได้เลยตัวส่วนเหมือนที่เคยบอกตัวส่วนเป็นยังไงที่รัก ตัวส่วน เหมือนเดิมนะตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือ9ตัวส่วนได้มาจากนี้ตัวส่วนเราเป็น9ใช่ไหมหนูไม่ต้องอะไรนะเขาเรียกว่าลากขีดอักษรไอเนี้ยลูกศรเหมือนครูอานะคะครูอาขีดให้หนูดูเพราะว่าให้หนูได้รู้ว่าตัวเนี้ยมาจากไหนหนูไม่ต้องวิธีทำหนูไม่ต้องลากแบบนี้นะลูกนะ ต่อไป45 4คูณ45ก็ตั้งคูณเลยปึ๊บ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 ปั๊บปึ๊บปั๊บตั้งคูณได้เท่าไหร่ ได้ สมมุติเราเอา4คูณ15ก็ได้แหละ180ส่วนก็เหมือนเดิมลูก9นะคะทีนี้มันเป็นเศษส่วนอะไรแล้วตอนนี้ เป็นเศษส่วนเกินอีกแล้ว ก็เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม เหมือนเดิม